ครับผมสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ที่บ้านด้วยนะ เอาละ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของการทำเส้นชั้นความสูงนะครับทุกคนส่งไปแล้วนะครับแล้วก็ตอบคำถามคุณครูมาแล้วเอาละมาทบทวนก่อนนะครับก่อนที่จะไปแผนที่อีกประเภทหนึ่งนะครับทุกคนดูหนังสือหน้าที่แปดสิบสามนะครับหน้าที่แปดสิบสาม โอเคนะ แล้วมันมีพื้นที่ทั้งหมดนะครับมีสัญลักษณ์เขียนอยู่แล้ว A B C D E F G เราลองมาเขียนลักษณะภูมิประเทศที่อ่านได้จากเส้นชั้นความสูงถ้าเป็น A จะเป็นยังไงครับ A เส้นชั้นความสูงเป็นอย่างไรครับ ดูในหนังสือเลยฮะหน้าที่แปดสิบสามครับหน้าที่แปดสิบสาม เป็นไงลูก ห่างกันอ๋อถ้าเส้นชั้นความสูงห่างกันแสดงว่า ความลาดชันเป็นไง น้อยเขียนลงไปเลยครับว่าพื้นที่ A ข้างๆเลยหรือข้างล่างเลยนะลูกนะครับ พื้นที่ มีความลาดชัน น้อย โอเค นะครับอย่างนี้ โอเคต่อไป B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  เป็นอย่างไรครับ B มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับตัว B หรือตัว U ใช่ไหม อ่าแสดงว่ามันเป็นอะไรฮะ ที่เราเอาปากกาหรือเอาไม้บรรทัดขีดดินน้ำมันเราให้เป็นร่อง และมันก็มีรูปร่างลักษณะเหมือนตัว V หรือตัว U แล้วฐานของ V และ U ชี้ไปข้างบนด้านที่สูงกว่า ลักษณะนี้จะเป็นร่องน้ำและหุบเขานะครับ เขียนไปเลยครับเป็นพื้นที่ที่เป็นไงฮะ ร่องน้ำมีความชันเป็นไงลูก ความชันมากหรือความชันน้อยร่องน้ำนี้ เส้นชั้นความสูงติดกันมากน้อยแค่ไหน ใช่ไหมลูกนะครับ <coughs> ความลาดชันเป็นไง มากหรือน้อย น้อยเขียนไปน้อย นะครับ โอเค ต่อไป C และ D C และ D C และ D เป็นอย่างไรครับดูรูปภาพแล้ว เส้นเป็นไงลูกเส้น ติดกันเนาะชิดกันแสดงว่ามีความชันเป็นไง มากเขียนไปครับพื้นที่ C และ D มีความชัน ความชันมาก มากกว่า A และ B ด้วยนะครับลูกนะครับมากกว่า A และ B ด้วย นะ มากกว่า A และ B แล้วมันมีรูปร่างเป็นแบบตัว V ตัว U อะไรไหม ใช่ไหมลูกนะเขียนไปด้วยว่ามีความชันมากเป็นทางน้ำอ่าเป็นทางน้ำ นะครับ ก็คือมันชันมากกว่า A และ B ด้วยนะครับ อ่าอย่าลืม ตัว V แล้วก็ตัว U นะครับมีในข้อสอบนะออกข้อสอบด้วยนะครับเอาต่อไป E E เป็นไง E เป็นไงเอ่ย เรียกถามทีละคนดีกว่ามั้งทดสอบความเข้าใจดีไหมครับ ดีไหมลูก E เป็นอย่างไร เออนี่ถูกต้องเลยคืออะไรนะลูก ยอดเขาถูกต้องครับเป็นวงกลมเล็กๆที่อยู่สูงสุดเลยมีวงกลมต่ออีกไหมข้างใน ไม่มีแล้วนี่คือจุดสูงสุดที่เราสำรวจมาเราก็เขียนไปเลยว่ามันคือ ยอดเขาครับ อ่ายอดเขายอดเขา F ครับ F อ่านักเรียนดูอันนี้ได้หนูก็ทำข้อสอบครูได้หลายข้อครับ ไม่ต้องกังวลเลย เข้าใจเรื่องเส้นชั้นความสูงในเรื่องของแผนที่ภูมิประเทศก็จะทำข้อสอบครูได้หลายข้อเลย F เป็นอย่างไร โอเคถูกต้องครับ เป็นเป็นพื้นที่ที่มีความชันมาก ความชันมาก แสดงว่า เส้นชั้นความสูงเป็นอย่างไร เออชิดกันอยู่ใกล้กันครับโอเคนะชัดเจนครับลูกชัดเจนมากนะฮะอันนี้มันโอ้โหติดกัน พืชเลยเป็นพืชเลยนะฮะโอเคต่อไปพื้นที่สุดท้าย G G G เป็นอย่างไร อ่า G คือตัวนี้ ต่อไปเลยครับเป็นสันเขานะครับ อืมสันเขา อ้าวครูทำไมมันไม่ใช่ ร่องน้ำอ่ะ นักเรียนสังเกตว่าตัว V ตัว U ถ้าฐานมันชี้ไปทางที่สูงกว่าจะเป็นร่องน้ำหรือว่าหุบ นะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้เราเรียกว่าสันเขาครับ และมีความลาดชันมาก สันเขามีความลาดชันมากนี่คือพื้นที่ G โอเคอ่ะทุกคนสรุปแล้วนะ พื้นที่ที่มีเส้นชั้นความสูงห่างกันมากๆความชันจะเส้นชั้นความสูงห่างกันความชันจะน้อยเส้นชั้นความสูงใกล้ๆกันความชันจะ มาเพราะฉะนั้นมันก็นำไปสู่ในเรื่องของการอ่านแผนที่และนำไปใช้ประโยชน์นะครับอย่างที่หนูตอบคำถามครูมา ระหว่าง เอ บี และก็ ซี ดี ถ้าให้เลือกเดินทางผ่านเขาสองลูกนี้หนูจะเลือกเดินทางผ่านเขา เอ บี หรือว่า ซี ดี ทุกคนก็ตอบ ซี ดี เพราะว่ามันมีความชัน น้อยกว่าแค่นี้เองโอเคเนาะขออนุญาตผ่านเรื่องของเส้นชั้นความสูงเกี่ยวกับแผนที่ภูมิประเทศนะครับเอาละต่อไปจะขอขึ้นอีกแผนที่ประเภทหนึ่ง หกจุดสาม นะครับนักเรียนเขียนกลางหน้ากระดาษลงไปครับ กิจกรรมที่ หกจุดสาม เรื่อง ทำความรู้จักกับแผนที่ธรณีวิทยา นะครับทำความรู้จักกับแผนที่ธรณีวิทยา นะครับธรณีวิทยาคืออะไรอ่า เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับ กับ ธรณีวิทยาธรณีวิทยา ดินหินแร่ถูกต้องครับลูกเกี่ยวข้องกับดินหินแร่ทั้งนั้นเลยนะครับเอาละนะครับสี่ขั้นตอนในการทำกิจกรรมของคุณครูเหมือนเดิมครับหนึ่งหัวข้อ นะครับสองเขียนจุดประสงค์สามบันทึกผลนะครับแล้วก็ตอบคำถาม สี่ขั้นตอนเหมือนเดิมครับวันนี้กิจกรรมที่ หกจุดสาม ครับนักเรียนจะต้องสำรวจสัญลักษณ์และคำอธิบายพร้อมระบุข้อมูลที่สัมพันธ์กับสัญลักษณ์ที่พบในแผนที่ธรณีวิทยา สองวิเคราะห์และอธิบายสัญลักษณ์และข้อมูลทางธรณีวิทยาที่สัมพันธ์กัน นะครับ วัสดุอุปกรณ์ไม่ต้องไปหาอะไรยากอยู่ในหนังสือเราแล้วก็คือ รูปแผนที่ธรณีวิทยาประเทศไทยนะครับมาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งล้าน คำอธิบายสัญลักษณ์ และข้อมูลทางธรณีวิทยาประเทศไทย ที่จัดทำขึ้นโดยกรมทรัพยากรธรณี โอ้โห ดูแผนที่แล้วค่อนข้างที่จะ ยาก ในการทำฟึบนี่คือแผนที่ นะครับ โอเคกิจกรรมที่ หกจุดสาม นี้ให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมลงในสมุดของเราเลยนะครับทำเสร็จภายในคาบส่งในคาบนี้สำหรับนักเรียนที่อยู่ต่างจังหวัดออนไลน์มานะครับก็จะส่งในรูปแบบของไฟล์งานนะครับใน Classroom นะครับผมโอเคนะ นี่คือแผนที่ธรณีวิทยาลูกนะครับของประเทศไทยเลยนะทั้งหมดเนี่ยกว่าจะได้ลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควร เหมือนเดิมครับขั้นตอนแรกเราต้องมาดูองค์ประกอบของแผนที่ธรณีวิทยาก่อนว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง รูปที่สองที่เกิดขึ้นก็คือรูปนี้ นะครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดที่เกิดขึ้นในแผนที่ธรณีวิทยา นะครับบอกอะไรเราบ้างอ่า บอกอะไรเราบ้าง นะครับ สัญลักษณ์ที่เกิดขึ้น นะครับคำอธิบายเกี่ยวกับชั้นดินชั้นหินเห็นไหมฮะ แล้วก็มีอายุนะครับที่เกิดขึ้นของชั้นดินชั้นหิน อายุตามตารางธรณีกาล อายุตามตารางธรณีกาลนะครับทีนี้เราจะปฏิบัติกิจกรรมอย่างไรดี นะครับจะปฏิบัติกิจกรรมอย่างไร เสร็จยังโลก โอเคอ่ะ เดี๋ยวเงยขึ้นมาดูตรงนี้ก่อนครับวิธีการทำกิจกรรมในวันนี้ นะครับนักเรียนดูก่อนฟังก่อนให้เข้าใจครับหลังจากนั้นคุณครูให้หนูได้ปฏิบัตินะครับได้เขียนลงไปเลยโอเค วิธีการ ขั้นที่หนึ่งลำดับแรก จากแผนที่สองภาพเมื่อสักครู่ที่เปิดผ่านมาอยู่ในหนังสือเรามีแล้วลูกนะฮะ ให้นักเรียนสำรวจสัญลักษณ์ และคำอธิบายจากแผนที่ธรณีวิทยาปีสองห้าสี่สองรูปกอไก่และก็ขอไข่ในหนังสือเรามีสำรวจสัญลักษณ์อ๋อเขาให้เราดูว่าในแผนที่นั้นมีสัญลักษณ์อะไรบ้างที่เขียนกำกับไว้อะลองตอบคุณครูมาหน่อยสิครับว่ามีอะไรบ้าง อาจจะมืดมิดไปหน่อยนะอาจจะไม่ค่อยชัด อ่ะตอบมาหน่อยครับสักอันสองอันก็ได้สัญลักษณ์ที่หนูเห็น กอไก่ก่อนก็ได้อ่ะกอไก่ ถ้ากอไก่ไม่ชัดส่วนหนึ่งของกอไก่จะถูกเอาออกมา อยู่ในภาพขอไข่ มีอะไรนะลูก อ๋อมีรอยเลื่อนมีมีเป็นยังไงฮะเขาเขียนยังไงจึงรู้ว่าเป็นรอยเลื่อน เส้นสีแดงเออโอเคอันนี้คืออะไรสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นหนึ่งแล้วอ่ะคนต่อไป ใครก็ได้ครับอ๋อวันนี้เลขคู่หรือเลขคี่คะ
เลขที่
เลขคี่ขออนุญาตเลขที่หนึ่งเลยครับผมเปิดฉาก
สมุทรสาคร
อ๋ออยู่สมุทรสาครตอบเลยครับสมุทรสาครเลขที่หนึ่งชื่ออะไรนะลูกเพื่อนๆชื่ออะไร
ประพล
ฮะ
ประพล
ประพลอ่ะประพลตอบมาหน่อยครับอ่าสัญลักษณ์ที่อยู่ในแผนที่กอไก่และขอไข่มีอะไรบ้างโอเคประพลให้ใครตอบนะในห้อง อ๋อเลขที่เก้าครับผมเลขที่เก้า อาสมุทรสาครโอ้ยเอาละ ลองลุ้นดูโอเคมีนักเรียนยกหนังสือสูงกว่าพื้นที่ที่เป็นอยู่เชิญครับลูกนั่นคือสื่อความหมายว่าหนูอยากตอบแล้วอ่าเชิญนะฮะลูก อันนึงอันนึงก็ได้ ขอบเขตประเทศไทยโอเคนักเรียนครับคุณครูอยากได้คำตอบที่เป็น สิ่งที่เกี่ยวข้องกับธรณีวิทยา องุ่นครับเชิญเพื่อเป็นเกียรติและก็ศักดิ์ศรีแก่วงตระกูลของเรา <laughs> ที่เกี่ยวข้องกับธรณีวิทยาก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องชั้นดินชั้นหินชั้นแร่ใช่ไหมลูกเอาละ ลองลองมาสักอัน มีรอยเลื่อนอ่ารอยเลื่อนเพื่อนตอบไปแล้วครับผมรอยเลื่อน <laughs> เพื่อนตอบไปแล้วโอเคไม่เป็นไรเอามาเดี๋ยวดูตัวอย่าง หลังจากนั้นแผนที่ทั้งรูปกอไก่และขอไข่หนูเอามารวบรวมทั้งหมดนะครับสัญลักษณ์ต่างๆข้อมูลต่างๆแล้วเขียนลงในตาราง ซึ่งหนูจะต้องขีดตารางนี้ลงไป ตัวอย่างการทำกิจกรรมคุณครูยกมาให้ หนูขีดตารางให้เป็นสามคอลัมน์อย่างนี้ นะครับครูยกตัวอย่างมา คอลัมน์ที่หนึ่งคอลัมน์ที่สองคอลัมน์ที่สามคอลัมน์ใหญ่นะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่แทรกเอาไว้ อันนี้ที่ครูทำจางๆไว้คือไม่อยากให้นักเรียนรู้นะครับไม่อยากให้นักเรียนเห็นนะเพราะช่วงเวลานี้ต้องเร่ง <laughs> โอเคไหมลูกอันแรกเลยก็คืออายุ ในแผนที่ธรณีวิทยามีคำว่าอายุอยู่ไหมคะลูก มีไหม มีครับเพื่อนๆตอบมาแล้วมี อายุตามตารางธรณีกาลเริ่มมาจากอะไร อายุที่เราเรียนมาแล้วลูกชีววิทยาสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ครั้งแรกอยู่ในยุคอะไรครับ ยุคอะไรลูก โอเคขอบคุณมากสำหรับคำตอบเสียงดังฟังชัดแต่อาจจะไม่ได้ยิน นะครับมันมีคำว่ามหายุคมียุคและก็สมัยเนาะจำได้นะที่ชีววิทยานะครับผม เพราะฉะนั้นไอ้คำว่ามหายุคเนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งแรกเลย นะฮะใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ที่ยกตัวอย่างมาคือมหายุคพรีแคมเบรียน นะครับและก็มียุคพรีแคมเบรียนอยู่สิ่งมีชีวิตต่างๆที่เกิดขึ้นครั้งแรกในโลกก็คืออยู่ที่ไหนฮะบนบกหรือในทะเลที่หนูเรียนมา ในทะเลในมหาสมุทรใช่ไหมลูกก็คือยุคพรีแคมเบรียน เพราะฉะนั้นมีตารางธรณีกาล นะครับ ชั้นดินชั้นหินก็เกิดขึ้นตามยุคสมัยนั้นเช่นกันเพราะฉะนั้นอันดับแรกที่เกิดขึ้นข้อมูลทางธรณีวิทยาที่หนูจะต้องเขียนก็คืออายุครับ หนูก็ดูครับในนั้นมีอะไรบ้าง อายุมหายุคพรีแคมเบรียนสัญลักษณ์ที่ใช้คือตัว P และก็สัญลักษณ์ตัวนี้คืออะไรฮะเหมือนตัว E แล้วก็เหมือนตัว C ที่ขีดตรงนี้นะนะครับ สัญลักษณ์ที่ถูกเขียนไว้จะเขียนบนสี ใช่หรือไม่ ตัวย่อต่างๆจะเขียนบนสีสีอะไรโทนสีชมพู ถ้าเป็นยุคแคมเบรียนแคมเบรียนอ่ะยกตัวอย่างแคมเบรียน แคมเบรียนครับ นะนี่คือสัญลักษณ์ของเขา โทนสีขาวโอสีเทาอมเขียวอ่า อายุคเพอร์เมียนอ่าเพอร์เมียนบ้างเพอร์เมียนเพอร์เมียนสัญลักษณ์คือตัวอะไร P โทนสี ส้ม นี่คือสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆสัญลักษณ์ที่ถูกเขียนนั้นจะมีเหมือนกับว่าใช้พยัญชนะภาษาอังกฤษตัวหน้า ของยุคสมัยนั้นๆเอามาทำเป็นสัญลักษณ์ใช่หรือไม่ลูก ตัวอย่างครับเพอร์เมียนครับตัวอะไร เพอร์เมียนเพอร์เมียนตัวอะไร อ่า เพอร์เมียนตัว P จูราสสิกจูราสสิก J เห็นไหมฮะ Cretaceous K เพราะฉะนั้นไอ้สัญลักษณ์ที่อยู่ในยุคต่างๆน่าจะไม่มีปัญหาแต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือโทนสีต่างๆที่หนูจะต้องดูจากหนังสือแล้วก็เขียนลงไปโอเคนะครับนี่คืออันแรก อันที่สองในแผนที่มีอะไรอีกบ้าง นี่ครับล่างสุดเลยหน่วยหินและชนิดของหินหนูก็เขียนไปครับหน่วยหินและก็ชนิดของหินโอเคนะอืม เดี๋ยวครูเปิดให้ดูอีกทีเดี๋ยวครูให้เวลาหนูทำนะครับขออนุญาตอธิบายให้จบก่อนหลังจากนั้นหมดหรือยังครับในธรณีวิทยา แผนที่ธรณีวิทยายังมีอะไรอีกโครงสร้างทางธรณีวิทยา นะครับอย่างที่เพื่อนตอบมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือรอยเลื่อนอะไรต่างๆใช่ไหมครับเออก็มีสัญลักษณ์อยู่สัญลักษณ์เหล่านี้ก็มีผลในการทำคะแนนในแบบทดสอบของครูด้วยก็จำเอาไว้ด้วยมองไม่ชัดในหนังสือมี หลังจากนั้นหนูได้สามส่วนนี้แล้วก็เอามาจัดกระทำข้อมูลเขาเรียกว่าเอามารวบรวมอีกทีเป็นตารางอีกอันนึงเล็กๆฟึบ บอกให้เราทราบว่ามันมีอยู่สามส่วนในข้อมูลทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นในแผนที่ธรณีวิทยา หนึ่ง อายุ อายุสัญลักษณ์ที่ใช้คือตัวอักษรและก็ สี ใช่ไหมลูกนะครับตัวอย่างเป็นอย่างไรหนูก็ยกมาสักสองตัวอย่างหรือสามตัวอย่างก็ได้ อันที่สองหน่วยหินและก็ชนิดของหินสัญลักษณ์ที่ใช้คือตัวอักษรเช่นกัน ตัวอักษรเช่นกัน แล้วก็ นะครับมีสีประกอบ นะฮะเป็นโทนสีอะไรก็ว่ากันไป อันที่สามโครงสร้างทางธรณีวิทยานะครับก็มีรอยเลื่อนต่างๆโอเคนะครับเอาละ เสร็จแล้วกิจกรรมในวันนี้ก็คือหนูจะต้องขีดตารางนะครับกี่คอลัมน์ครับลูก สามคอลัมน์ด้วยกันนะครับเชิญครับ คอลัมน์ที่หนึ่งข้อมูลทางธรณีวิทยา คอลัมน์ที่สองคำอธิบาย และคอลัมน์ที่สามสัญลักษณ์ โอเคครับเชิญครับ นักเรียนทางบ้านก็ทำในระบบนะครับแล้วก็ส่งมาได้หรือ ไม่มี เขียนในกระดาษก็ได้ครับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะลูกแล้วก็ถ่ายรูปส่งไลน์มาให้เพื่อนก็ได้ให้เพื่อนส่งต่อให้ทีหรือส่งในคลาสรูมเลยก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ พวกเราอยู่ในช่วงของการเรียนแบบ New Normal กัน นะครับอตอนนี้ให้นักเรียนได้ ทำงานด้วยนะครับ มีแบบฝึกหัดท้ายกิจกรรมไหมครับ คำถามท้ายกิจกรรมมีไหมลูกลองเปิดทบทวนดู มีไหมฮะ มีกี่ข้อก็อย่าลืมด้วยและกันนะครับเชิญครับตอนนี้ให้ทำกิจกรรมให้เสร็จภายในคาบงานต่างๆพยายามให้เสร็จภายในคาบแต่ถ้ามันไม่เสร็จ ก็อนุโลมให้นะครับตามส่งให้ได้นะจ๊ะ